น้องใบเตย Level หนึ่ง Standard นะคะเก้าลดสองลดสองเพิ่มหนึ่งเซตศูนย์ตอบค่ะ
หก
หกถูกต้องเซตศูนย์เลยต่อไปหกสามลดห้าลดสองเซตศูนย์ตอบค่ะ
สอง
สองถูกต้องต่อไปสองหนึ่งหนึ่งเพิ่มหนึ่งอีกครั้งลบหนึ่งเซตศูนย์ตอบ
สาม
ถูกต้องค่ะต่อไปสี่ลดสองเพิ่มหกลดหกเซตศูนย์ตอบ
สอง
ถูกต้องค่ะต่อไปเจ็ดสองลดเจ็ดลดหนึ่งเซตศูนย์ตอบ
หนึ่ง
ถูกต้องค่ะต่อไปสี่ห้าลดสามเพิ่มสามเซตศูนย์ตอบค่ะ
เก้า
ถูกต้องเก่งมาก